เครื่องมือที่ผ่านกลไกในการซ่อมก็ดีการ maintenance ก็ดีไม่ได้หมายความว่ามันจะมีค่าความเชื่อมั่น ในการที่จะช่วยชีวิตคนได้ ต้องมีการสอบเทียบค่าความเชื่อมั่นของพลังงานไฟฟ้าที่ออกมาของรอบการหมุนที่ตรงเที่ยงตรงหรือไม่ หรือของอุณหภูมิว่ามีความตรงกับค่ามาตรฐานหรือไม่ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเก็บเลือดเนี่ยไว้อุณหภูมิเท่านี้ใช่ไหมครับที่ 4 องศาสมมุตินะครับ ถ้าตู้เย็นเนี่ยมันไม่สามารถจะมีอุณหภูมิมั่นคงได้เนี่ยกลายเป็นว่าที่เราบอกว่า 4 องศา มันไม่ใช่ 4 องศาล่ะเลือดก็จะมีเป็นประเด็นเรื่องของ ไม่สามารถจะใช้การกับคนไข้เคสนั้นได้อันนี้ก็
ความซับซ้อนของโรคต้องพึ่งพาประสบการณ์ของแพทย์ บวกกับอุปกรณ์ที่ทันสมัย ช่วยไขความกระจ่างทำให้งานบริการทางการแพทย์ไม่สะดุด กู้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คนที่ 1 หมอประจำบ้าน หมายถึงอสม มีบทบาทหน้าที่เป็นหมอใกล้ตัว ซึ่งเป็นคนในชุมชนทำหน้าที่แนะนำดูแลผู้ป่วยถึงบ้าน และเป็นแกนนำหลักในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โดยศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 จัดประชุมภาคีเครือข่ายอสมเขต 12 ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส โดยได้จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ประธานอสม ระดับอำเภอและผู้แทน เรื่องการลงทะเบียนการใช้แอปพลิเคชันสมาร์ทอสม การคุ้มครองผู้บริโภค ด้านระบบบริการสุขภาพ การเลือกใช้บริการสถานพยาบาล และการให้บริการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์
หมอคนที่ 2 หมอสาธารณสุข หมายถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือพยาบาลวิชาชีพที่ประจำอยู่รพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีบทบาทหน้าที่เป็นหมอใกล้บ้านทำหน้าที่ให้คำแนะนำปรึกษารวมทั้งเชื่อมโยงและประสานส่งต่อการดูแลประชาชนทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคมทำงานร่วมกับอสมหมอประจำบ้านและหมอคนที่ 3 หมอคนที่ 3 หมอครอบครัว แพทย์เฉพาะทางที่จบด้านเวชศาสตร์ครอบครัว คือแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆ เป็นหมอใกล้ใจ ทำหน้าที่ให้คำแนะนำ ปรึกษา ให้ความรู้ ส่งเสริมสุขภาพ รับส่งต่อการรักษา เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงระบบบริการสาธารณสุขได้อย่างครอบคลุม ทั่วถึงตามแนวทาง สร้าง นำ ซ่อม
ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 12 กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ จากผลงานนะคะ เครื่องมือแพทย์พร้อมใช้เที่ยงตรงปลอดภัยค่ะ